ประเด็นต่อมาครับกรณีที่นายองอาจคล้ามไพบูลย์ รวมถึง สมาชิก ฝ่ายค้าน หลายท่านและกลุ่มแกนนำกปส.ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของนายธาริตเพ็งดิษฐ์ ว่าจะมีการฟ้องหลังจากที่นายธาริตเพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ออก คำสั่งอายัดบัญชีของแกนนำรวมถึงล่าสุดก็อายัดบัญชีของนายองอาจ ซึ่งผมมองว่าสิ่งที่ กลุ่ม แกนนำกปส.เนี่ยทั้งนายสุเทพก็ดี รวมถึง นายองอาจ และพวกก็ดี ที่ออกมาให้ข่าวว่าจะมีการฟ้องนายธาริต พร้อมพนักงาน สอบสวนของ DSI ที่อายัดบัญชีเนี่ยโดยกล่าวหาว่ามีการกลั่นแกล้งไม่ให้ความเป็นธรรม และเป็นการละเมิดกฎหมาย ซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้ การออกมาให้ข่าวอย่างนี้เป็นลักษณะของการกดดัน กรมการทำงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษรวมถึงการกดดันการทำงานของ เจ้าพนักงาน ในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งถ้าสิ่งที่นายสุเทพรวมถึงนายองอาจ และสมาชิกแกนนำต่างๆเนี่ย ที่ถูกหมายเรียกก็ดีถูกอายัดทรัพย์สินก็ดี ถ้าไม่ได้กระทำความผิด นะครับก็สามารถใช้สิทธิ์ ในการจะไปชี้แจง กับ พนักงานสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับแสดงความบริสุทธิ์เพราะเรื่องนี้มันมีการดำเนินการ โดยเฉพาะต้นทางในกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ยังมีทั้งอัยการ มีทั้งตำรวจที่เป็นคณะกรรมการคดีพิเศษ แล้วก็ยังมี ศาลยุติธรรมที่ให้ความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นกรณีที่ออกมา เมื่อมีการ ดำเนินการที่จะออกหมายเรียกก็ดีออกหมายจับก็ดีรวมถึงการที่อายัดบัญชีทรัพย์สินก็ดี ผมมองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเราไม่ผิดเราก็พร้อมที่จะไปสู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ คุณสุเทพคุณองอาจ และสมาชิกฝ่ายค้านมักอ้างว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรมเคารพในกฎหมายแต่วันนี้ เมื่อโดนกับตัวเองตัวเองกลับไม่เคารพแต่ถ้าโดนกับฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายรัฐบาลเนี่ยโดนกับพวกผมและตัวเองบอกว่าเรียกร้องให้ผมเคารพ ผมอยากให้เคารพในกฎหมายนะครับโดยเรียกร้องไปยัง คุณสุเทพ คุณองอาจรวมถึงกลุ่มคนที่ โดน คำสั่งเรียกโดนอายัดบัญชีทรัพย์สินเนี่ยต้องเคารพนะครับ ว่าวันนี้สมัยของกรมสอบสวนคดีพิเศษสมัยยุครัฐบาลอภิสิทธิ์ นายสุเทพเป็นผอผู้เป็นรองนายกที่ดูแล DSI ก็ดำเนินการลักษณะนี้ตอนเป็นสอช.นะ ทั้งแกนนำเสื้อแดง ทั้งผู้สนับสนุน ทั้งท่อนำเลี้ยงก็ตรวจสอบอย่างนี้ ผมเชื่อว่าวันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ได้เลือกปฏิบัติหรอกครับ ท่านดำเนินการทางกฎหมาย วันนี้นายสุเทพจากเคยเป็นผู้สั่งการนะ วันนี้ท่านมาเป็นผู้ชุมนุม ท่านก็โดนเหมือนลักษณะอย่างนี้ วันนั้นผมเรียกร้องให้เลิกกดดันการทำงานของนายธาริตและ เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ และเจ้าพนักงานในกระบวนการยุติธรรมได้แล้วนะครับ ควรจะเห็นว่าตัวเองบริสุทธิ์ทองแท้ไม่กลัวไฟชั้นใด ก็ไปพิสูจน์กันในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมชั้นนั้น เพราะฉะนั้นอย่าลักษณะแบบขู่ ฟ้องกลับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่าสังคมเขารับไม่ได้นะครับ